กลับมาแล้วครับกับ อี พี นี้เราอยู่กันที่ซา
ซาฟารีเวิล
ฟารีเวิลด์นะครับ
ด์
นี่เราได้แผนที่แล้วเราก็ต้องไปตามแผนที่ว่าเราจะไปไหนก่อนใช่ไหมเราไปดูอะไรก่อนใช่ไหม
ใช่แล้วก็ ไป ใช่แล้วก็ ใช่แล้วก็มาถ่ายรูป
นี่เก็บภาพบรรยากาศสักหน่อย
แล้วจากนั้นแล้วก็
นี่ระหว่างเดินมีม้าแคระนะครับ
มาแค่แล้วเราก็เดินไปถ่ายรูป
มาถ่ายรูปกับ ช้างหน่อยนะครับน่ารักน่ารัก
กับช้าง ใช่
ใช่ไหม
ใช่
จากนั้นการแสดงก็จะเริ่มแล้วครับการแสดงแรกก็คือลิงอุรังอุตัง
อุลังอุตัง
สนุกไหมอันนี้
สนุกแล้วก็ตลกด้วย
สนุกมาก
จริงเหรอ
ก็ตลกด้วย
มีความตลกนะครับแต่ละคนดูกันเออน่ารักมากเลยลิงอุรังอุตังต่อยมวยด้วยใช่ไหม่
ใช
การทำ
ตลกคำขาน นะครับ นี่ต่อไประหว่างทางเราจะไปดูโชว์ช้างใช่ไหม
เรา ใช่เราก็เลย
ระหว่างทางก็มีเต่ามีลิงมีค่าง
เต่า
แล้วก็มีไอ้นี่อีกตัวหนึ่งก็คือ
อะวรัต
วอลนัทนะครับ นี่กำลังว่ายน้ำทักทาย
ใช่
เด็กๆกันอยู่นะตรงนี้
ใช
โอ้
่
นี่มาแล้วครับ
มาดูช้าง
การแสดงช้างนะคนดูเยอะมากเลยทั้ง อินเดียจีน
จีนอินเดีย
เยอะมากเป็นหลายพันคนเลยเป็นหมื่นได้มั้ง
ใช่แล้วก็
นี่ช้างมาแล้ว
เป็นล้านคนนะ
ว้าวช้าง
น่ารักมากเลยช้างน่ารักน่ารักตัวใหญ่แต่น่ารักใช่ไหม
ใช่
น้องอีฟชอบไหม
จบ
นี่ตั้งใจดูเหลือเกิน
<laughs>
นี
น่ี่ช้างอยู่ได้ เด็ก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 
โชว์ช้างน่ารักน่ารักนะครับ
แต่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 
เด็ก
ต่อไปนะครับก็จะเป็น
แต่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 
ช้างเตะบอล
นี่โหเชียร์กันมันเลยนะครับ ต่อไปไปดูเจมส์บอนด์หรือว่าสกายวอลใช่ไหม
ใช่
เกมโจรกรรม
ตุ้ม
การแสดงนะครับ อลังการงานสร้างเสียง
ใช่
ระเบิดตูบตาม
เสียงระเบิดตุ้มตามตามตุ้มเสียงปืนปิ้วปิ้ว
น่ากลัวไหมน้องสนุกไหมนี้
เดี๋ยวกูมากกดร้อนเลย
สนุก
ใช่ไฟมันร้อนมากนี่แล้วก็ถ่ายกับนักแสดงกันหน่อยนี่พระเอกนะครับ
พระเอกพระเอกไม่ตาย
นี่ตัวร้ายไหม ทั้งตัวร้ายทั้งพระเอกอยู่ในนี้หมดเลย
ใช่
นี่ตัวร้ายก็อีกตัวหนึ่งใช่ไหม
สตาร์วอร์หุ่นยนต์
จากนั้นก็ไปที่ไอตัวนี้ชื่ออะไร
อาปากา
อาปาก้าล่ะ
อาปากลา
อาปาก้าก็น่ารักดีเนาะมาเล่นกับเราด้วย
ใช่
นี่
น่ารักมากเลย
อาบาก้าน่ารัก
โอ้ดูดูมามีมาแล้วมาแล้วน่ารักมาก
โอ้ย น่ารักมากเลยแต่ละตัว
นี่ถ่ายรูปกันหน่อยนะครับนี่ลูกหลานชายเดนะครับ นี่ตัวอะไรเนี่ย
จิงโจ้
จิงโจ้นะ
จิงโจ้
เป็นซุ้มแคมป์จิงโจ้นะครับนี่ตัวนี้เหมือนตายเลยแต่ที่ยังนอนนี่เนื้อจิงโจ้นะครับแคมปิ้ง
ใช่จิงโจ้หลับ ให้จิงโจ้กินแคมปิ้งแล้วก็
แล้วก็อันนี้นกกระเรียนไหม
นกกระเรียนนกกระเรียน
เออ
แล้วก็ตัวนี้ตัวอะไร
ก็
คาเมล
อูฐ
โอ้
อูดอูดนะครับแล้วก็
แล้วมีปลา
แล้วก็ดูปลา
มาดูปลาครับ
คาร์ฟ
ครับ
น่ารักมากเลย ต่อไป
แล้วก็ต่อไป
ไฮไลท์ก็คือ
ปลาโลมา
ปลาโลมาเป็นไฮไลท์เลยนะครับ
โลมา ใช่ไฮไลท์เลยไฮไลท์
มาก ไปดูก็ขึ้นตรงนี้ครับนี่ อากาศก็ร้อนมากคนก็เยอะเยอะ
เยอะเยอะคุ้มนะครับ
แต่ว่าคุ้มไหม คุ้มมากไปดูปลาโลมา
ใช่
อืม
โอ้
กระโดดแบบว่า
กระโดดแบบป้า
โอ้
สนุกมากมาก
โอ้โหใส่แว่น
อุ้ยใส่แว่นใส่แว่น
น่ารักน่ารักตลกด้วยนะ
ใช่น่ารักตลกด้วยตลกด้วยน่ารักด้วย นี่ ใส่แว่นแล้วก็ไปเลยแล้วก็กระโดด
เก่งมากโอ้
อุ้ยตู้
สูงมากเลยแล้วก็ลึกด้วย
ปลาคนขึ้นบนหลัง
ใช่
นี
น่่คนขึ้นบนหลัง
คีนขี่ คนขี่ปลาโลมา โอ้โห กระโดด
วิ่งนี่
ฟึ่ม สุดยอดไปเลยน้ำลึกเนอะด้านล่าง
ใช่
จบการแสดงแล้ว
หยุดการแสดง
ไปไหนกันต่อดีจบการแสดงแล้ว
ก็ไป
ไปดูอะไร ให้อาหาร
ยีราฟ
ให้อาหารยีราฟนะอันนี้คือระหว่างทางใช่ไหม
ยีราฟบอมบัดบี้โรโคโคดิล
อันนี้เราเรา
ยีราฟ ครับอันนี้ก็เมียแคสเมีย
ไประหว่างทางเนาะ
เมียจา
แคส
โอเคแล้วมาต่อกันด้วยให้อาหารยีราฟโอ้โห
ยีรา ฟยีราฟ
ยีราฟหนึ่งร้อยห้าสิบตัวนะครับ เยอะที่สุดในโลกไปเลยที่นี่
ใช่หรือว่าสองร้อยก็ได้นะคะ
แต่ก่อนสองร้อยตอนนี้เหลือหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วใช่เขาลด
ใช่
นี่ให้อาหารแบบคอยาวมากเลยน่ากลัวน่ากลัวแต่น่ารักน่ารักน่ากลัวหรือน่ารักกันแน่เนี่ย
โอ้ my god น่ารั
น่ารักใช่ไหม
ก
เป็นสัตว์กินพืชเนาะ
น้ำลายมันเต็มเลย
ให้อะไรบ้างอ่ะ
ให้อาหาร
ให้กล้วย
เป็นกล้วยแล้วก็
แล้วก็ ก็แล้วก็แครอท
แครอท
ส่วนใหญ่ชอบกินแครอทเนาะ
ใช่
เพราะน้องอีฟเคยให้กล้วยแล้วก็มันไม่ยอมกินหรือว่าเป็นน้ำลายตัวอื่นก็ไม่รู้
ไม่มา
ดูสิลิ้นก็
ยาว
ยาวคอก็ยาวยาว
ลิ้นเป็นสีดำนะครับ
น่ารักจังเลย
ลิ้นเป็นสีดำ
ให้กันแบบว่าคนละถังเลย ดูสิ โอ้น่ารักมาก
น่ารักมากๆเลยนะครับคุย
น่ารักน่ารัก
แล้วน้ำลายมันตกเสื้อหมูมีด้านหลังด้วย ใช่
โดนไง
ดู
โอ้นี่นี่นี่โอ้โหน้องอีฟให้งับงับกินแบบอร่อยมากเลยนะ
งับงับอร่อย
ดูแต่ละตัวดิมันสูงมากไม่รู้กี่เมตรได้เนี่ย
ใช
สูงร้อ่ยเก้าเก้าพันหรือเปล่า
เลยอิบเลยอิบเลย
เท่ากับตึกสองชั้นสามชั้นได้เลยเนี่ยคอยาวๆพี่วาดูกลัวกลัว ไม่น่ากลัวเลยมามีก็กลัว
เออนี่อีไม่เห็นน่ากลัว
น่าขี่อ่ะ อันนี้โอซินโอซิน โอซินเล่นกับยีราฟนะครับ อีฟให้
แล้วก็ แล้วก็อาหารยีราฟกันอีกนะครับ
แล้วก็ป้อน
ปอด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 
กับกับ กินยับ
รุบ
ปอดปอด
ยับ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 
แบบ
กินจนอร่อยอร่อยนะครับยีร
อร่อยมาก ลองดูหน้าสิ
ถ้าหนูกลัว
าฟ
แม่ยำ ยำยำยำ
แล้วไปกันต่อนะครับต่อไปเราไป
เออ ดี
ไปดูอะไรคา
คาร์บอ
โอ้
คาบอย
ย
กระบอยกระบอยมันจะเป็นยิงปืนนะครับมันจะเป็น
อ่านสตันแมนใช่ไหมสตัน
ใช่
ยิงปืน
คาบอย stunt show
มันจะเป็นยิงปืนนะครับ
มันแม่เนี้ย
มันมากเลยแล้วก็ตลกด้วย
มัน
สนุกไหม ดูกันซิว่ายังไงบ้าง นี่เรานั่งที่น้ำนะครับเขาบอกนั่งใกล้น้ำจะเปียก ถ้านั่งนั้นจะเปียกนี่นี่เริ่มแล้วคนเมามาแล้ว
เป็นเมา
คนเมาคาร์บอย มาแล้ว
แต่เมาจริงๆนะ
ใช่
มาจริงเหรอ
เมาปลอมเป็นการแสดงหมดเลยเนี่ย
อะไร
นี่ โดนถีบปุ้ม
บุ้ม
ปุ้ม
อืม
มันเป็นตลกตลกใช่ไหม
ใช่
ตลกตลกตลก
เขามาปล้นแล้วเขามาปล้น
อันนี้คือเรื่องตลกนะครับ
เป็น comedy
ใช่เป็น
ดีจัง
นี่น้ำมาแล้ว
คาวบอย
เอ้ยมาเลย
เด็กๆสนุกกันใหญ่เลยโดนน้ำโอ้
โน โอ้โอ้โอ้
ดีใจได้โดนน้ำ
ใช่ดีใจมากเลย
นี่ระเบิดตุ้ม
ตุ้ม
อือหือปวดหูไหม
ตุ้ม ปวดหูมากเลยแล้วก็ร้อนด้วย
เสียงระเบิดตุ้มตามตุ้มตามนี่นี่นี่
แล้วแล้วมันได้ยินแบบนี้ปุ้ม
โอ้
ระเบิดของจริงครับตุ้ม
ระเบิดของจริงแหละแต่ว่าเป็นการแสดงเฮ้ยตุ้ม
ตุ้ม บลมบลน
แล้วสุดท้ายนี่สิสี่พี่น้องโบเบนบัตบุ๊ก ใช่ไหม
ใช่
เราก็ไปล่อง
พายเรือกัน
ล่องเรือ
ล่องเรือไม่ไปพายเรือ
อ๋อลงเรือ
ล่องเรือ
พายเรือทุกทีเลยน้องอีฟเนี่ย
ลงเรือนะครับพูดผิดนะครับ
อืม ล่องไปแม่น้ำอเมซอนนะครับน่ากลัวไหม
น่ากลั
กลัว
เออบรรยากาศก็น่ากลัวนิดหน่อยแต่เจอของจริงหมดเลยเห็นไหม
ว ใช่
อืมเป็นสัตว์ต่างๆที่อยู่ระหว่างทางในการล่องเรือ
ใช
แต่ว่าบางครั้งมันก็เป็นของปลอมก็ได้นะครับ
่ ใช่
ใช่มีลิงด้วย
งูมีงูตัวจริงๆด้วย
ใช่
ใช่
เนี่ยหมูของจริงเลยเนาะ
ชนเผ่าต่างๆโอ้ยไอ้นี่งูปลอมมี
อันนี้ของปลอม ของปลอมนะครับ
มีทั้งงูจริงงูปลอมใช่ไหม
ใช่
ใช่
คิงคอง
มีคงคงคิงคงนะครับคงคงอะไรคิงคง
คิงคองแล้วก็เราก็เข้าไปในถ้ำนี่ในถ้ำก็
เข้าไปในคราบแล้วน่ากลัวมาก
น่ากลัวเหมือนกันนะ
ใช่
ใช่
ออกมาก็เจอแมมมอธ
มืดเย็น
แม่มด
เจอปลาฉลามไหม
ฉลาม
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 จระเข้ นี่ถึงแล้ว
จระเข้ด้วย
แล้วก็จมถึงอยู่นะครับ
ครับ นี่อันนี้อีกลำหนึ่งของเมื่อวาน
เราถึงแล้วเข้ามา
ใช่
โอเค แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า
กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบา ยไปขึ้นเครื่องกลับบ้านกันบ๊ายบาย